คือเหมือนเอาจริงๆอะสุดท้ายแล้วอะต่อให้เขามีแผนดียังไงแต่เขาไม่มีความซื่อสัตย์หรือจริงใจกับใครเลยใคร
อืม คนอื่นก็จะเริ่มลังเล
ใครจะแบบเออใคร
ระแวงเขาเหมือนกันไงเข้าใจไหมขนาดลูกที่ขนาดเชื่อเขาอะแต่คือเหมือนกับลูกก็เริ่มสงสัยแล้วทำไมพ่อถึงแบบไม่ยอมบอกเขาหมด
มันมีหลายๆอย่างเออที่มันแบบ
อืม
อ้าวทำไมหมอไม่ให้ไปทำแล้วส่งคนไปอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือปัญหาของเจ้าแผนการไงเขาถึงบอกว่าคนที่แบบเป็นตัวเอาจริงๆเคยแบบพวกดูแบบเวลาพวกตัวร้ายๆใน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 ตามจะเป็นอะไรก็ตามนะถ้าคนร้ายๆจริงๆอ่ะต้องต้องทั้งฉลาดด้วยและเก่งด้วยคือเหมือนกับเสร็จเบ็ดเสร็จในคนเดียวคือเหมือนกับฉันไม่ต้องพึ่งพวกเธอก็ได้ฉันน่ะสู้เองก็ได้แล้วฉันก็ฉลาดด้วยต้องเป็นคนแบบนั้นอ่ะ
อืม อืม มันจะต้องเป็นวันแมนโชว์ที่แบบคุณจะต้องไม่พลาดเลยนะ
อืม อืมอืม
แต่ถ้าเกิดคุณจะต้องมีความช่วยเหลือจากคนอื่นๆน่ะ
ยากคือมันเป็นแค่นัก้วางแผนกุนกุนซื้อไม่ได้แต่เขาอะถ่ายเทสเหมือนกับว่าพอตัวเองไม่เก่งวิทยายุทธ์อะตัวเองก็เลยใช้พลังทั้งหมดไปกับการศึกษาและการวางแผนเนี่ยมันเลยเป็นนักวางกลยุทธ์ไงแต่มันแบบ
โอ อืม
มันมันไม่เก่งอะตัวไม่เก่งอะ
กึ่งกึ่งคล้ายๆยืมจมูกคนอื่นหายใจแหละ
ใช่ใช่
มันก็ไม่ได้เต็มปอดอ่ะเข้าใจป่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าในวันหนึ่งว่าเราจะใช้เขาถึงเมื่อไหร่
อืม
จะมีประโยชน์ถึงแค่ไหน
อืม อืมอืม
วันในวันหนึ่งคนที่เคยทำประโยชน์ให้อาจจะหมดผลประโยชน์แล้วจะเอายังไงต่อ
อืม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 
อืม
เทียบกับพวกตัวหลายๆอย่างพวกแบบพวกสมัยก่อนที่เราถ้าไปดูหนังจีนพวกกงกงที่เป็นพวกแบบขันทีอย่างเงี้ยที่เก่งด้วยวิทยายุทธก็เยอะด้วยอะไรเงี้ยนะเออเอออย่างนั้นน่ะน่ากลัวอย่างเงี้ยนะอืมอันนี้มันเหมือนกับเนี่ยต้องพึ่งลูกพึ่งอะไรอย่างงี้อยู่แล้วลูกก็จะเริ่มไม่ไว้ใจแล้วหลังจากนี้เพราะว่าพ่อเป็นทำไมแบบนู่นนี่นั่นปิดความลับไว้เยอะอะไรเงี้ย
อืม แล้วก็ลายด้วยอืม ดูไม่ค่อยแบบเปิดเผยมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ก็อยากจะสืบหาความจริงอะไรอย่างนี้
อืม อืม อย่างเงี้ยเพราะว่ามันโดนลูกตลบแผงก็ไม่รู้เลยเพราะไอ้ผีไอ้ผีไอ้บ้ากามก็ตายเรียบร้อย
คือความจริงอ่ะมันก็คือความจริงเนาะเราอาจจะปกปิดได้แต่มันก็จะมีระยะเวลามันแหละถึงวันหนึ่งก็ต้องความจริงมันก็ต้องเปิดเผย
อืม ต้องเปิดเผยทีนี้ก็อ่ะฝั่งนี้ก็มาฝากฝังลูกสาวไว้กับลูกเขยเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยแต่พอฟังอยู่โหเสียใจรู้สึกแบบรู้เขาต้องรักกันเขาต้องอยู่ด้วยกันแล้วเดี๋ยวต้องตอนจบฉันไปเห็นภาพนั้นมาฉันแบบเออเราไม่ได้
อืม แต่เราวนเหมือนแบบเขาก็คิดอะไรได้แล้วนะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็พยายามจะปล่อยคนที่อยู่ข้างเขาอ่ะ
อะ ใช่ใช่ตั้งแต่ตอนที่เจอคนใช้สองคนแล้วไงว่าแบบเออเหมือนกับแบบ
ให้ไปมีชีวิต เออชีวิตของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับตกลงมาเป็นความแค้นส่วนตัวของเขาเขาไม่อยากให้ความแค้นของเขามาเกี่ยวข้องกับคนอื่นอะไรเงี้ยก็พยายามจะให้คนอื่นแบบเออเลิกอยู่กับตรงนี้สักทีเดี๋ยวฉันไปจัดการเองแต่ตอนที่มีฉากที่เหมือนกับว่าเขาบอกว่าตอนเด็กๆที่ถามว่ามีอาการแบบเคยมีอาการแบบนี้ไหมอ่ะเห็นว่าตอนเด็กๆเขาเคยตอนที่กู้เซียงเด็กๆอ่ะอาจจะเคยเห็นตอนที่เขาแสดงว่าตอนนั้นว่าเขาพยายามจะเริ่มเริ่มรื้อความทรงจำบางบางส่วนแล้วแหละแต่เลยมีอาการแบบนี้แต่
คนอื่นมาเดือดร้อน อืม เริ่ม สลบไป
รอบนี้คงหนักเกินไปเขาอาจจะไปถึงจุดที่แบบเห็นพ่อแม่ตายอะไรเงี้ย
อืมกระอักเลือดเลยอ่ะ
อืมก็เลยเห็นกระอักเลือดเลยอะไรเงี้ยอืมอืม โอเคครับก็ถือว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยเพราะอยากจะแบบเพราะว่าเราอยากจะรู้ว่ามันมีหลายๆอย่างที่อยากรู้คืออยากจะรู้ว่าตัวอาเวิร์นเนี่ยเขาจะแบบจำไม่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ complete ไหมเออแล้วก็ไอไอตัวไอตัวแกงลืมอดีตเนี่ยจะแบบจะแบบ
ไปถึงไหน อืม มันมีผลอะไรกับชีวิตเขาไหม
จะจะมีผลต่อเขาเออผลเขาต่อเขายังไงอะไรเงี้ยแล้วแมงป่องได้ตัวแกงนี้มาจะมาทำอะไรได้ไหมหรือมาดัดแปลงสูตรอะไรได้ไหมรักษาได้ไหมเป็นยาได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม คือจริงๆสองคนที่ดูน่ากลัวที่สุดนะคือราชาแมงป่องกับ
กับอาเวิร์น
อาเวนแต่จริงๆอ่ะ
คนที่ฉลาดเออเป็น
อืมอาชีอ่ะ
อาชีเนี่ยแต่อาชีเขาเป็นคนร้ายไง
แต่คือ
อืม
ก็จะเป็นตัวดำเนินเรื่องแหละ
ใช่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 
ว่าจะไปทางไหนโอ
จริงๆอาชีก็ฉลาดมากอะไรเงี้ยเออเป็นทั้งฉลาดด้วยเก่งด้วยอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็จริงก็คนเก่งคนหนึ่งแต่เขาบอกว่าอยู่ที่เก่งสุดนี่คือน่าจะเป็นเย่ไปอี้ใช่ไหมแล้วบอกอันดับสองเรามาคืออาเวิร์นเลยนะ
้ อืม อืม เอาเวิร์นละเวิร์นอืม
อืมแต่เวิร์นนี่แบบไม่รู้ว่าเก่งขึ้นได้ยังไงนะเพราะว่าคนสอนวิชาก็คือหัวหน้าพรรคภูเขาผีก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเก่งมาได้เบอร์นี้อาจจะเพราะพรสวรรค์อยู่แล้วและได้เรียนวิชาอีกอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเทียบกันง่ายๆนะในหุบเขาผีกดคือคนเก่งที่สุดจะได้เป็นหัวหน้าพรรคถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะได้เรียนวิชาที่ดีที่สุดแล้วด้วยความแค้นคงผลักดันให้เขาแบบฝึกจนเก่งไม่รู้นะ
อืม อืมหรือเขาอาจจะเป็นคนที่
อาจจะทำให้เขาเก่งขึ้นมา
รู้พักรักจำเก่งอะไรเงี้ยเพราะด้วยความที่ในหุบเขาผีแต่ละคนมันมีวิชาที่ไม่เหมือนกันเลยเหมือนกับ
อืม อาจจะเรียนรู้จากคนอื่นหลายๆคน
เออเรียนรู้จากคนหลายๆคนแล้วก็มารวมกันเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยเออเพราะว่าเหมือนพระเอกเคยพูดว่าตัวอาเวิร์นเนี่ยก็คือวิชาเหมือนผสมผสานกันหลากหลายค่ายมาก
แต่อาวุธดูง่อยมากเลยนะมันคือพัดอันเดียวอะไม่เคยเห็นเขาใช้จับมีดจับดาบเลยเลยอะ
พัดก็ปาดคอแล้วนะคะใช้วรยุทธ์ลมปราณใส่ลงไป
เออ เออ
อืม
อะ
งั้นฉันคิดแล้วฉันว่าฉันเห็นแล้วฉันรู้สึกว่าฉันดูภาษาตอนฉันรู้สึกว่ากุญแจไม่ใช่พัดแหละฉันว่าต้องเป็นปิ่นปักผมแน่
แต่ก่อนชุดเนี้ยนางใส่ชุดหนึ่งปิ่นนางก็เปลี่ยนนะ
ๆเออเออแต่คิดว่าปิ่นเนี่ยต้อง
นางเปลี่ยนชุดนางก็เปลี่ยนปิ่นนะ
ปิ่นเนี่ยต้องมีผลต่อกุญแจอาจจะแบบซ่อนไว้ได้อยู่ในปิ่นหรือสักอย่างหนึ่งเห็นว่าต้องมีปิ่นต้องมีผล
เพราะปิ่นมันมาตั้งแต่ตอนเด็กมะ
มันมาแต่เด็กๆเลยอ่ะแล้วก็มาเรื่อยๆแต่พัดมันมาบ้างไม่มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพัดมันเหมือนกับว่ามันมันเป็นของที่โยนนะเข้าใจปะมันอาจจะฉีกมันจะขาดอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ของที่อยู่กับตัวตลอดคือปิ่นอืมเป็นไปได้อ่ะแล้วก็อะไรนะแล้วก็มีเรื่องของการว่าถ้าสมมติว่าเออตัวอาเวิร์นเนี่ยก็คือว่าพอเขาไปทำเหมือนกับพอเขากลับมาอยู่กับความแค้นตัวเองแล้วอะไม่รู้ว่าเขาจะเป็นโหมดเดิมหรือเปล่าคือโหมดเหมือนกับแบบมันตอนหลังมันใจเย็นลงมาไม่รู้จะกลับไปโหมดดุร้ายเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืมในเนี้ยยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เออ อืม มันดูมันไม่ อืม ดุร้ายป่ะ แต่เหมือนเขาแค่เขาแค่ระบายกับอาเซียงนะแต่กับคนอื่นเขาก็ดูใช้ชีวิตปกตินะ
อืม ก็อาจจะไม่ได้กลับไปโหมดร้ายเหมือนเดิมอืมอืม
เออ กับเว่ยหนิงก็แบบอันเนี้ยฝากด้วยนะแล้วเขาก็รู้แล้วเหมือนเขาก็ทำให้ตัวคิดได้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเนี้ยไม่ใช่สาวใช้หรอกแล้วเขาไม่ใช่คนดูแลอาเซียงแต่จริงๆแล้วอาเซียงนั่นแหละเป็นคนดูแลเขาอบอุ้มเขา
อืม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  อืม แล้วก็ที่ให้รู้อย่างหนึ่งคือตอนที่รวมชุมนุมจอมอยู่นี่เป็นมีแต่ลูกกระจอกมาชุมนุมกัน
อืม
คือคนเก่งที่เป็นแปดพรรคใหญ่เนี่ยไม่มีใครมาเลย
เอาจริงๆถ้าคนดูหนังจีนหรือชอบกำลังภายในมามันจะมีวัดเสาหลิมมีแบบมีพวกสื่อไทยหรือว่าจะมีพรรคอื่นๆแต่มันในเนี้ยไม่มีใครมาพูดถึงเลยไง
อะไรอย่างเงี้ยนะเออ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  งอบงงอใบ เออ คือไอ้พวกเขาเข้าใจว่าเกาชงก็คือหัวหน้าหนึ่งหัวแค่เป็นหัวหน้าพรรคใหญ่พรรคหนึ่งแต่ยังมีอีกเจ็ดแปดพรรคที่ยังเป็นพรรคใหญ่อยู่ที่ไม่ได้มีเออที่ไม่ได้มาร่วมด้วยแต่ว่าเออชื่ออะไรครับชื่อ
ส่วนหนึ่ง อืม พรรคเก่าแก่ ที่ไม่ได้มาเข้ามาร่วมตั้งแต่ต้น
อาจารย์มู่แล้วกันนะที่เป็นอาจารย์ของเออเว่ยหนิงอ่ะเห็นว่านั่นก็คือหนึ่งในพรรคใหญ่พรรคหนึ่งที่แบบว่าก็เก่งเหมือนกันเพราะดูฝีมือเว่ยหนิงก็คือแบบไม่ธรรมดาเลย
ไว้หนิงอ่ะ เป็นลูกศิษย์นะแต่ก็เก่งอยู่
เออ แสดงว่าอาจารย์ต้องเก่งอีกมากๆอะไรเงี้ยเออแสดงว่าจะมีแบบแปดพรรคซึ่งตอนนี้คือเจ้าชิงกำลังหวังแผนการใหญ่ รวมทั้งแผ่นดินนั่นแหละแล้วฉันจะประกาศว่าฉันคือแบบ
ไปถล่ม เป็นเจ้ายุทธภพ
เจาะเจ้ายุทธภพของแผ่นดินนี้อะไรเงี้ย ทีนี้ตัวเองไม่เก่งอะไรเลยนะมีแค่สมอง <laughs> หวังไว้ใหญ่มาก
เอางี้คนเรามันไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลแหละอืม
อืม คนที่จะประกาศจริงควรจะเป็นแบบว่าบางทีลูกตัวเองอ่ะไม่
จริง
แมงป่องอาจจะประกาศได้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
แต่เอาจริงๆแมงป่องด้วยความที่ว่าชื่อเสียงมันไม่ค่อยดีไง
เป็นชื่อเสียงนั้นลบอารมณ์เหมือนกับภูเขาผี
เออ คนก็อาจจะไม่นับถือไม่อยากให้มันเป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม โอเคครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อใน อี พี ยี่สิบสี่ นะครับวันนี้ก็มานี้กับ recap นะครับผมใครเห็น recap นี้ก็ reaction ลง Facebook กันนะครับผมไปติดตามต่อกันได้แล้วขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe ด้วยนะครับติดตามที่สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะครับกับช่อง ATH Channel นะครับผมถ้าอยากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพราะรู้ไหมครับว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนดูเนี่ยยังไม่ได้ subscribe ให้พวกเราเลยช่วย subscribe ให้พวกเรานิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบติดตามได้สี่ช่องทางนะ YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook ครับหรือจะดูคลิปอื่นๆต่อไปข้างล่างนี้ก็ได้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันอีกครั้งวันนี้ไปก่อนนะครับ
Facebook ครับ